สวัสดีครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตการเขียนโปรแกรม ของกิจกรรมภาคสนามนะครับชุดวิชา 96414 นะครับการโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ในกิจกรรมที่2นะครับ กิจกรรมที่2เนี่ยนะครับก็จะ มีการทำงาน คล้ายๆกับกิจกรรมที่1นะครับ ก็คือมีการรับค่ามา2ค่านะครับ แล้วก็นำไปบวกลบคูณหารกันแล้วก็แสดงผลนะครับ แต่ว่าการรับค่าของกิจกรรมที่2เนี่ยนะครับ จะรับค่าผ่านทางแป้นพิมพ์นะครับ กระบวนการทำงานก็เหมือนกันนะครับคือ แทนที่จะเป็นการกำหนดค่าให้ตัวแปร โดยตรงนะครับ ก็จะเป็นการรับค่าผ่านทางแป้นพิมพ์นะครับ ส่วนกระบวนการหลังจากรับค่าผ่านทางแป้นพิมพ์แล้วนะครับ ก็จะดำเนินการเหมือนกันนะครับคือมาบวกลบคูณหารกันแล้วก็แสดงผลนะครับ ก็ในกิจกรรมที่2นะครับก็จะมาสร้างคลาสใหม่คลาสหนึ่งนะครับ วิธีการสร้างคลาสนะครับก็ file new แล้วก็คลาสนะครับ ในที่นี้ก็จะสร้างเป็น exam 2นะครับ แล้วก็ติ๊กตรง public static void main นะครับเพื่อให้ สร้าง method ให้นะครับแล้วก็คลิกปุ่ม finish นะครับ กิจกรรมที่2นี้นะครับ ก็ จะมีการ ทำงานคล้ายๆกันของกิจกรรมที่1นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะ คัดลอกนะครับ คำสั่งที่อยู่ใน method main ของกิจกรรมที่1มานะครับ เอามาใช้ในกิจกรรมที่2นะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับแทนที่เราจะกำหนดค่าโดยตรงให้กับตัวแปร x และก็ตัวแปร y นะครับจะเป็นการ รับค่าผ่านทางคีย์บอร์ดนะครับ การรับค่าผ่านทางคีย์บอร์ดนะครับเราจะใช้คลาสนะครับ ที่ชื่อว่า scanner นะครับ วิธีการประกาศใช้คลาสนะครับ scanner นะครับก็จะพิมพ์คำว่า scanner นะครับ วรรคนะครับเป็นแล้วก็ตามด้วยชื่อ instance หรือว่าตัวแปรของคลาสที่เราจะ นำไปใช้ในโปรแกรมนะครับ อย่างที่นี้อาจจะเป็นตั้งชื่อว่า sb ก็ได้นะเท่ากับ new นะครับแล้วก็ชื่อ class scanner นะวงเล็บเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเรียกใช้คลาส ใดๆนะครับคลาสอะไรก็ได้นะครับ คลาส scanner เนี่ยนะครับ ทาง Java เนี่ยนะครับจะไม่ได้ import ให้เราใช้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้เนี่ยเราจะต้อง import เองนะครับ นี้ในวงเล็บเนี่ยนะครับ บางคลาสก็ ไม่ต้องใส่ค่าอะไรนะครับ แต่คลาสนี้นะครับจะต้องระบุ ว่าในวงเล็บเนี่ยจะใส่อะไรนะครับ เนื่องจากว่า คลาส scanner นะครับเป็น คลาสที่รับค่าจากภายนอกได้หลายรูปแบบนะครับแล้วมาจากไฟล์แล้วมาจาก network แล้วมาจากการกดคีย์บอร์ด นะครับแล้วหลายๆอย่างนะครับ นี้ เราจะต้องระบุว่าจะให้คลาส scanner รับค่าจากไหนนะครับ เราต้องการจะให้รับค่านะครับ จากคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ เราก็ใช้คำว่า system.in นะครับ เป็นการ บอกว่า class scanner นะครับ จะต้อง รับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ นะครับ ทีนี้ class scanner เนี่ยจะเห็นว่ายังมีขีดเส้นใต้สีแดงอยู่นะครับ เนื่องจากว่า ตัว Eclipse เนี่ยนะครับยังไม่รู้จัก class scanner นะครับ วิธีการทำให้รู้จักนะครับ เราสามารถจะ ด้านบนเลยนะครับ เราต้อง import คำสั่ง import เพื่อจะนำเข้า class scanner นะครับ import java util อย่างเงี้ยนะครับ java scanner นะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการพิมพ์นะครับ ถ้ายังไม่ได้พิมพ์นะครับ เราเอาไปวางที่ class scanner นะครับ แล้วก็คลิกตรง import scanner นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะ import ให้เราอัตโนมัตินะครับ นะครับ ตัวนี้ แทนที่จะ กำหนดค่าให้ตัวแปร x เป็นจำนวนเต็มนะครับ เราก็ ใช้การรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ วิธีการก็คือ เรียก ชื่อตัวแปร sc นะครับตามด้วยจุดนะครับตามด้วย next แล้วก็ เรียกเป็น next int นะครับ next int ก็คือหมายความว่า เราจะรับค่าผ่านทางคีย์บอร์ด รับเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ ถ้าเรากรอกอย่างอื่นเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ผลการทำงานของโปรแกรมนี้นะครับ error นะครับ นะครับ ตัวแปร y ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็รับค่าผ่านทาง คีย์บอร์ดนะครับ เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ เมื่อสั่งประมวลผลเนี่ยนะครับตัว โปรแกรมนะครับก็จะ ในหน้าต่างของผลลัพธ์นะครับ หน้าต่างของผลลัพธ์ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบกระพริบรอให้เรากรอกตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วกดปุ่ม enter เมื่อกดปุ่ม enter นะครับ ค่าที่ได้จากการกรอกที่คีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ ก็จะมาเก็บในตัวแปร x นะครับ จากนั้นก็จะมารอ ให้เรากดปุ่มแล้วก็ กดปุ่ม enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะ นำค่าไปเก็บไว้ในตัวแปร y นะครับ มาลองรันดูนะครับ นะครับ ตอนนี้หน้าจอผลลัพธ์เนี่ยนะครับ ก็จะ กระพริบกระพริบอยู่นะครับรอคือกำลังทำงานอยู่ที่บรรทัดที่8นะครับรอให้เรากดปุ่มคีย์บอร์ดที่เป็นจำนวนเต็มนะครับแล้วก็ค่ามันจะเก็บไว้ตัวแปร x นะครับแล้วก็ กดตัวเลขจำนวนเต็มนะครับลงไปนะครับอย่างเช่น55นะครับแล้วก็ enter นะครับเมื่อเรา enter นะครับค่า55เนี่ย ก็จะไปเก็บในตัวแปร x นะครับณตอนนี้นะครับโปรแกรมกำลังทำงานอยู่ที่บรรทัดที่9นะครับ รอให้เรากดปุ่มตัวเลขแล้วกดปุ่ม enter แล้วค่าจะไปเก็บในตัวแปร x ตัวแปร y นะครับแล้วกดปุ่ม เราเลือก เป็น48แล้วกันนะครับ นะครับ มันก็จะเอาค่าจากตัวแปร x ซึ่งมีค่าเท่ากับ55ตัวแปร y ซึ่งมีค่าเท่ากับ48นะครับไปเก็บ แล้วก็นำไป บวกลบคูณหารกันแล้วก็แสดงผล เหมือนกิจกรรมที่1เลย นะครับ นะครับทีนี้ณตอนที่เรารันโปรแกรมนะครับเราจะเห็นว่า cursor กระพริบอยู่เนี่ยนะครับหน้าจอว่างๆนะครับทาง ผู้ใช้คนอื่นหรือว่า ไม่ใช่เรานะครับซึ่งคนเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับก็จะไม่ทราบว่า โปรแกรมให้เราทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ จะมีข้อความนะครับมีข้อความบอกว่า ให้ผู้ใช้ทำอะไรนะครับเราก็ copy คำสั่งนี้มานะครับ ไว้ตรงนี้นะครับเป็นคำสั่ง เราก็อาจจะบอกว่า กรุณากรอก ตัวแปร x นะครับ แปร x นี่ลงไป อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ให้ นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมีการ กรอกค่าตัวแปร y นะครับก็ ให้มีข้อความนะครับว่ากรุณากรอกค่าตัวแปร y นะครับ ลองรันดูนะครับ นะครับ มันก็จะสั่งพิมพ์ข้อความ ที่อยู่ในบรรทัดที่8นะครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่บรรทัดที่9นะครับ กำลังรอให้เรากรอกค่าจากคีย์บอร์ดเป็นจำนวนเต็มแล้วมันจะเก็บไว้ในตัวแปร x นะครับ จะเป็น7 8นะครับ enter นะครับ ตอนนี้ก็ พิมพ์คำสั่งพิมพ์ข้อความที่บรรทัดที่10ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ กำลังทำงานอยู่บรรทัดที่11รอให้เรากรอกค่าจำนวนเต็มแล้วก็กด enter นะครับแล้วค่าจะไปเก็บในตัวแปร y นะครับ นะครับ ก็จะนำค่าไป เก็บไว้ในตัวแปร x กับ y แล้วก็นำไปบวกลบคูณหารกัน นะครับ สรุปในกิจกรรมที่2เนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกิจกรรมที่ 1 เลยนะครับ แต่ว่าจะมีการ เรียกใช้ class scanner นะครับ วิธีการเรียกใช้ class scanner นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า scanner นะครับ แล้วก็ชื่อตัวแปรของ class เท่ากับ new แล้วก็ scanner ภายในวงเล็บปิดเปิดนะครับ ก็ระบุว่าเป็น system.in นะครับ เพื่อจะรับค่าผ่านทางคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดนะครับเราก็จะพิมพ์คำว่า import java.util.scanner นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ใช้วิธีการเอาเมาส์วางที่ class scanner แล้วก็คลิกตามที่โปรแกรมแนะนำดังที่อธิบายไปแล้ว นะครับ สำหรับกิจกรรมที่ 2 ก็จบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ